สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming พบกับชายสยามหรือพี่นนท์ในรายการเพลินกับเกม Minecraft Sky Factory นะครับ ใน part นี้ก่อนอื่นเลย มีน้องๆแนะนำว่า Achievement Diamonds Achievement Diamond เนี่ยทำได้ง่ายๆเลยคือการโยนแล้วเก็บ นั่น โอ้ผมน่าจะรู้เร็วกว่านี้ ผมนึกว่าต้องขุด Iron Ore ออกมา อันนี้ต้องโยนให้เพื่อน ไม่มีก็ยังไม่ต้องโยนนะครับ เลยทำ Enchanter อะไรพวกนี้ไม่ได้เลย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน ต่อไปครับใน part นี้ผมจะ โอ้โห สวยสวยงามสวยงาม ใน part นี้ผมจะทำเตรียมไว้นะครับ ในอนาคตต้องใช้แน่ๆนะครับ ผมจะเผาเตา Crucible ออกมานะครับ เดี๋ยวจะทำ Crucible เพิ่มที่หนึ่ง แล้วก็ทำ Stone Barrel เพิ่มหน่อยครับ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ผมจะขอต่อตรงนี้เพิ่มออกมาอันนึง โอ้โห แต่ต่อตรงนี้มันก็จะชนคอมนะครับ ทางนี้ก็ได้มันไม่ได้เป็นอะไรมากนะ ถ้าทำทางนี้ ทำทางนี้มันก็ไม่ได้เป็นอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว Flint and Steel ใช่ปะจุดไฟไว้ก่อน จุดแล้วแล้วก็ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะเติม cobblestone มาลงในนี้ด้วยเพิ่มขึ้นนะครับ คือผมจะทำลาวาเพิ่มหนึ่งที่เนาะ ให้มันทำลาวาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมจะดูดมันออกมา แต่ทีนี้คือผมจะไม่เอาตัวนี้ จะไม่เอาดูดไปที่ lava tank นะครับ ผมจะดูดออกข้างๆนี้ ทีนี้คือผมจะที่ต้องการเพราะว่าผมจะเอาลาวามาใส่ใน barrel ครับ stone barrel แบบนี้มันอาจจะดูไม่สวยงามนะครับ <laughs> ก็เป็นแบบนี้ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้มันถูกละ ไม่สวยงามไม่เป็นไร ทีนี้ผมจะเอาพุทออกมา คือตอนนี้มันมีลาวาอยู่ใช่ป่ะ เนี่ยครับ มันมีลาวาอยู่ แต่ว่าเราจะทำตรงนี้เป็น obsidian อัตโนมัติครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะดูด obsidian ออกมานะ ดูด obsidian ออกมาโดยใช้ hopper ก็ได้มั้ง hopper ก็น่าจะไม่แพงนะครับ ใช้ได้เลย แล้วเราก็จะเอาต่อเข้า barrel ไป เราอาจจะทำเป็นแบบอย่างนี้ไปก่อนชั่วคราวนะ เพราะว่าพอดีไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าจะย้ายพวก soul นี้ได้ไหม soul sand soul อะไรพวกนี้ แต่ก็คงไม่เป็นไรมั้ง คงจะไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวเอื้อมนิดนึงให้มันถึง อย่างนี้ก็น่าจะได้ แล้วก็ผมจะเอาน้ำใส่ด้านบนเนาะไม่ใช่ว่าเป็นขังแบบนี้นะ น้ำเราจะขังอยู่บนนี้เลย เดี๋ยวคิดก่อนนะครับ ก็คงต้องใช้ slab เนี่ยแหละ ขังไว้ก่อน มันไม่สวยแต่ว่าเราใช้ nuke ได้นี่ เราใช้ nuke ขังไว้มันจะดูดีมากเลยนะครับ เราจะต้องวางน้ำแบบนี้ ดังนั้นผมจะวาง nuke ขอบๆข้างนอกทั้งหมด เพื่อที่เป็นตัวกั้นน้ำไม่ให้มันไหลออกมานั่นเองนะครับ นี่แบบนี้ รับรองไม่ไหลแน่ๆอ๋อโอเค เดี๋ยวเราลองเทน้ำดูว่าไหลไหมนะครับ ชัวร์ป่ะเนี่ย ชัวร์ป่ะ ชัวร์ป่ะ คิดว่าจะไหลไหม นี่ไง มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมจะใส่น้ำไว้แบบนี้เลย เสร็จปุ๊บ ไอตัวนี้มันก็จะปั่นลาวาออกมา พอได้ลาวาไม่ใช่ปั่นดิ ต้มลาวาออกมา พอทำเป็นลาวาปุ๊บ เข้ามาต่อที่ตัวนี้นะครับ พอลาวาเต็มปุ๊บ โดนน้ำกลายเป็น obsidian ทันที เราจะได้เครื่องทำ obsidian อัตโนมัติมาแล้ว แต่สาเหตุที่ผมจะไม่เอาไปรวมกับตัวข้างบนนี้ เพราะว่าไม่งั้นตัวข้างบนเนี้ย มันจะไหลมาเป็นลาวา แล้วเติมแล้วกลายเป็น obsidian หมดเลย เพราะนี่มันไม่ได้มี limit ไว้อะ มันก็ทำเรื่อยๆ ดังนั้น ถ้าเกิดไปปนกันเนี่ยมันจะแย่นะครับผมว่า ก็เลยแยกไว้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดมันช้าไปเราอาจจะเพิ่มทีหลังก็ได้นะครับ เราเพิ่มก็ได้นะ เนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าลาวามันจะช้าไปเดี๋ยวเราเพิ่มหน่อยก็ได้ครับ เราทำอีกสักอันหนึ่ง จุดไฟแล้วก็เติมหินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่โหนด ให้มันไปต่อรวมกับตัวนี้เลยได้ไม่เป็นไรนะ อาจจะทำซะหน่อยว่าให้มันไหลไปทางนู้นนะครับ ทำได้ปะ ฟึบฟึบฟึบไม่ได้ งั้นก็ไม่ต้องทำ เพราะมันไหลทางนู้นอยู่แล้ว นี่ไงอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ บังคับไหลเข้าทางนี้ทางเดียว มันจะได้ไม่แบบไม่เช็คมั่วนะ โอเค ทีนี้มันก็จะมีลาวาเร็วขึ้น เนอะเราไม่จำเป็นต้องทำถังเพิ่มนะครับ เพราะว่าลาวาพวกนี้มันทำช้าอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวทำเข้าตัวนี้ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ต้องเดินระวัง ทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะไหลมาเป็น obsidian ล็อกไว้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้แหละสบาย เดี๋ยวเราทำ obsidian เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเกรงว่าจะต้องใช้เยอะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีบมาทำทีหลังแล้วมันจะไม่ทัน โอเค ทีนี้มาดูไร่ของเรากันต่อครับ มันไม่ใช่ไร่ธรรมดานะ มันเป็นไร่เวท แล้วก็ไม่ใช่ไร่เวทด้วย มันเป็นไร่เวท <laughs> ต่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราได้ redstone เพิ่มละ essence ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ โอเค เดี๋ยวปลูกเพิ่มด้วย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ นะเดี๋ยวเราค่อยแก้ตรงนี้นะครับ ตรงไหนที่มันฟูแล้วนะครับ โตสมบูรณ์แล้วผมก็จะเก็บไว้ก่อนเลย แล้วก็เอาเมล็ดไปเตรียมไว้ใช้นะครับ แล้วก็มินิจิโอล่ะ ไม่ใช่สิ มินิคิโอนะครับ เราต้องเรียกให้ถูกเนาะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆนะครับ มินิคิโอ มันก็คือภาษาพวกเวทมนต์นี่แหละเขาก็นั่นแหละนะครับ เอามา ตรงนี้ก็ essence ทำตรงนี้ก็จะได้เยอะมากเลยเนาะ โอ้ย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 แต่เดี๋ยวเราจะมี Imperio แล้วปะเราก็จะมี เอ้า แล้วผมรีบทำทำไมแล้ว รีบมาเก็บเกี่ยวทำไมเนาะ ผมจะมี Imperio อยู่แล้วเชียว ผมไม่น่ารีบทำแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมมี Imperio แล้วหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ จำได้ว่าเอา Redstone มาทำเป็น Strong แล้วนะครับ Strong Strong ก็ต้องทำ Imperio ได้ นี่ไงทำได้แล้วนะครับ ถ้าแบบนี้เราก็จะทำ Imperio Hoe ได้นะครับทำจอบ Imperio โอ้โห ทำเลยดีป่ะเนี่ย ได้4 Essence เพิ่มจาก Minicio นะครับ ทำไมจะไม่ทำล่ะใช่ไหม เก็บไว้เลยนะครับทำเผื่อไว้นะครับ ไม่ต้องห่วง เราของเหลือเฟืออยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำเพิ่มซะหน่อยครับ ตรงนี้รู้สึกว่าของจะไม่ค่อยเพียงพอละ เราก็คราฟเพิ่มแบบ 64 ไปเลย ไม่ต้องกลัว เรียงให้ถูกด้วยจะได้จำได้ แต่อย่างนี้มันจะได้แค่ 16 ใช่ไหม เพราะว่ามันน้อยลงเรื่อยๆครับ มันน่ากลัวตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราดูซิว่าเราทำอะไรอีกนะ ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ย Lily Pad เนี่ย มันน่าจะมีผลกับอะไรหลายๆอย่างพอสมควรนะ มันน่าจะช่วย เอ้ย เดี๋ยวโตแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ผมขอลองตีหน่อยดิ ผมอยากรู้นะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ เก็บ โอ้โห ได้ 5 ชิ้นต่อ 1 ครั้ง โอ้เยอะมากเลย เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดีมาก โอเค ผมคิดว่าดอกบัวไอ้ใบบัวของเราเนี่ย มันน่าจะช่วยเร่งโตให้ได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าทำไมไม่ทำเยอะๆไปเลยล่ะ ถ้าทำเยอะๆมันอาจจะดีก็ได้นะ เดี๋ยว part นี้เราจะลองทำเยอะๆดูเลยนะครับ ก็มันต้องทำยังไงแล้วนะ จำไม่ได้ เพราะว่าเราจะทำอย่างอื่นได้ มันต้องแบบ มันโหดอะ <laughs> มันโหด ผมก็เลยต้องจำเป็นนะครับ เราต้องไปเอาดอกไม้ไปปั่นใช่ป่ะ ปั่นมันให้หมดเลยแล้วกันเนาะ สีตรงนี้จะได้เยอะกว่านะครับ ได้เยอะกว่าตอนที่เราเอาไปปลูกเป็นเมล็ดนะครับ มีน้องบอกว่าให้คลิกขวาที่ดอกไม้มันจะได้อีกไม่ได้เนาะ โอเค ได้ดอกไม้ส่วนใหญ่ได้สีเหลืองเนาะ จริงๆมันต้องใช้ทั้งคู่เนาะ ถ้าเกิดว่าได้สีเหลืองเยอะเกินไปมันก็จะไม่ค่อยได้นะครับ นี่ไงมีแต่เหลือง โอ้โห เนาะ พอสีแดงบ้างเถอะ สีแดงได้น้อย แต่ไม่แน่เราก็ใช้ไอตัว Technicolor ทำก็ได้ ถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆเนาะ เราก็ใช้อย่างนั้นได้ เอานี่ไง พูดถึงแดง แดงมาเลยเพียบเลย 3 ดอกเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาอีก เอาอีก <laughs> เอาอีก ใน part นี้เราจะทำไร่เวทนะครับ ไม่ใช่ร่ายเวทนะ ไร่เวทนะครับ <laughs> โอ้ยสีเหลืองเพียบ เดี๋ยวเราเอามาปั่นก่อน เอาสีแดงมาปั่นก่อน สีแดงใช้เยอะ ตอนนี้เพราะว่าสีเหลืองเรามีเยอะแล้วนะ Mandrake Rice มีข้าวด้วย ทำข้าวได้ด้วย Wolfsbane ด้วย ทำ Witchery สตรอเบอรี่ โอ้โห ปั่นไปปั่นมาเต็มเลย งั้นเอาสีเหลืองลงด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ของเต็มอีกแล้ว เก็บของไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวคิดก่อน เอาพวก cover เอาพวก rubber พวกนี้ออกมานะครับ แล้วนี่ก็เก็บไว้ในนี้ มันก็ไม่ได้ไปไหนหรอก มันก็ยังอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ทำให้หมดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว ทำให้หมดเลย แล้วก็ เดี๋ยวนะเราจะทำ lily pad ได้กี่อัน 6 อัน อ่ะ เอาไป 21 บล็อกเลย <laughs> มันคงจะแบบเหลือเฟือนะครับ เอามาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าดูท่าแล้ว diamond น่าจะเยอะ น่าจะใช้เยอะ เอาไว้ตรงนี้เลย โอเคเรียบร้อย lily pad เรามี 7 อันก็แปลว่าเหลือเฟือพอดีนะ ทำออกมาให้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวคงได้ใช้อีก จริงๆสีไปเก็บตรงเมล็ดก็ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวได้ใช้นะครับ ใบบัวได้มาแล้วนะ ผมจะทำเพิ่มก็คือผมจะทำด้านล่างให้กลายเป็นใบบัวเยอะๆครับ มันจะได้โตขึ้นมาเร็วขึ้นอีก เนาะ หลังกล้องผมไปทำมาแล้วส่วนหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวผมพาลงไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ผมมาแอบต่อพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมพื้นที่สำหรับให้น้ำมันตกลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ modify ตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ทำไมผมถึงต้องทำแบบนี้ สาเหตุก็คือไอตัว Lily Pad เนี่ยตัวเนี้ยมันมีผลแบบกว้างอยู่เหมือนกัน และสามารถซ้อนทับกันได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีหลายอัน มันก็จะส่งผลให้โตเร็วขึ้นมากเลย แล้วทีนี้ยังไม่พอก็คือไอ้ Lily Pad ของมันเองเนี่ย สมมุติว่าผมใช้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมปลูกไว้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีผลก็คือ6ช่อง ความสูง 6 ช่องนะ ความกว้างรู้สึกจะ 7 มั้งนะครับ 9 หรือ 7 เนี่ยแหละนะ แล้วก็สูง 6 นะครับ สูง 6 นับยังไง นับข้างล่างมัน 1 อัน ข้างล่างมันก็คือตัวน้ำที่มันอยู่เนี่ย ระดับน้ำนี่คือ 1 นับ Lily Pad ด้วยก็คือ 2 เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือระดับของ Lily Pad ระดับเดียวกันคือแบบนี้ นี่คือระดับเดียวกันกับ Lily Pad 2 แล้วก็ขึ้นไปอีก 4 ครับ 3 4 5 6 ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมสามารถปลูกข้างล่างแล้วให้ระยะมันสูงถึงข้างบนได้ ผมจะไม่ต้องไปเปลืองพื้นที่ด้านบน แล้วมากกว่านั้นก็คือว่าเราสามารถปูตรงนี้ให้เต็มไปด้วยแบบใบบัวไปเลย มันจะได้แบบโตไวๆทุกอย่างโตเร็วขึ้นทันตาเห็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ไปรบกวนพื้นที่ด้านบนมากเกินไปนะครับ ดีไหม ถ้าไม่งั้นมันก็ต้องมาแบบ สละพื้นที่ในการปูใบบัวเพียบเลยอะไรเงี้ย เราก็ทำแบบนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เดี๋ยวนะ จริงๆถ้าเรามีของไม่ค่อยเยอะเราก็ทำตามมีตามเกิดก็ได้นะ ก็อย่างที่ผมกำลังจะทำนี่แหละนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวนะ ผมไม่รู้ว่ามันนับพื้นดินหรือมันนับตัว crop ตัวนี้ซึ่งสูงกว่าพื้นดินแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ ดังนั้นผมจะนับตัว crop ไปด้วย crop เป็นชั้นที่1 ดินเป็นชั้นที่2 ดินคือชั้นที่2นะ แล้วก็ ไหนดินนะ โอเค ดินคือชั้นที่2นะ cobblestone slab ตัวนี้คือชั้นที่3นะครับ แล้วก็ผมว่าเราอาจจะต้องเอา cobblestone ออกนะ ตรงนี้ cobblestone ตรงนี้คือชั้นที่3 ผมว่าจะใช้เป็นชั้นที่4แล้วกัน หรือ5ก็ได้ เพราะว่ามันจะพอดีกับมันพอดีนะครับ เอ๊ะ เออ นั่นแหละถูกแล้วนะครับ ดินเป็นชั้นที่2 cobble เป็นชั้นที่3 ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมานับเป็นแบบ ให้มันต่างกันด้วยดิ เนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมยืนลำบากนิดนึงครับตรงนี้ ดินเป็นชั้นที่1อ่ะ2แล้วก็3 4 5 ผมนับ5ก็เพราะว่าชั้นสุดท้ายจะต้องเป็นน้ำนะครับ 5นี่ก็คือชั้นเดียวกับใบบัว ก็นั่นแหละครับ ตรงนี้คือชั้นใบบัว ที่เหลือผมขุดทิ้งก่อน โอเค ตรงนี้ต้องเป็นชั้นใบบัว เดี๋ยวนะ ชั้นใบบัวอยู่ตรงนี้ ดังนั้นข้างล่างมันก็คือต้องน้ำ ต้องเป็นน้ำครับ ใช้สแลบแล้วกันเนาะ ผมเตรียมมาแล้วนะครับ เราใช้พื้นที่รอบๆตัวให้เป็นประโยชน์นะ เราก็ไต่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ มีบันได นี่ไงนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือชั้นที่เราจะใช้ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองปูดูก่อน โอเค น่าจะพอแล้วนะ มันคงไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนะ แต่ก็ทำไว้ก่อน ตรงนี้เราจะกั้นไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้กั้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะอุดตรงนี้ให้มันกลายเป็นน้ำแล้ว ตรงนี้ก็รู้สึกจะวางไม่ได้เพราะว่ามันจะติดแล้ว นะครับ ตรงนี้ติดแล้วหรือเปล่า ติดแล้วนะ ตรงนี้ก็จะพอดีแล้วนะครับ สักครู่เดียว เราเหลือวางฝั่งนี้ ยากหน่อย โอเคดูสิ เป็นน้ำนิ่งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไว้เดินได้ ถือว่าดี ถือว่าดี จริงๆเราจะวางให้มันสว่างๆด้วยก็ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง ครับ ตรงนี้ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ ปลูกได้เวลาปลูกครับ ชั้นนี้ก็คือชั้นที่เกี่ยวกับดินเนี่ย จะเป็นตัวที่ปลูกนะ ผมจะเอาตรงกลางๆให้มัน ลงไปก่อนเลยนะครับ ตรงกลางๆอย่างนี้ ตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราใช้ไม่ครบอยู่แล้วนะครับ อ่ะแบบนี้นี่คือชั้นที่เป็น Lily Pads นะ ชั้นที่เป็น Lily Pads นี่คือชั้นที่ 2 ถ้าไม่นับน้ำนะครับ น้ำคือ 1 ตรงนี้คือ 2 อุ้ย เดี๋ยวนะ 2 นี่คือชั้นที่ 3 แล้วก็ ตรงท่อคือ 4 ตรงดินคือ 5 แล้วก็พืชด้านบนคือ 6 พอดี โอเค ผมว่าน่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่นะครับ โดยการปูไอ้ Lily Pad ตัวนี้ไว้ ถ้าเรามีเพิ่มก็มาปูเพิ่มอีกเยอะๆเลย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ปูไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อเร่งโตนะครับ เดี๋ยวในอนาคตถ้าเราจะมาทำอะไรเพิ่ม ก็เดี๋ยวเรามาเพิ่มอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้อย่าลืมนะ ไร่เวทนี่มันไม่ใช่ชื่อของกินนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นชื่อคลิปตอนนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ชื่อของกิน อ้าวใครมีไอเดียนะครับ ทำแปลงพืชตัวนี้นะครับ ให้มันกลายเป็นชื่อของกินได้บ้าง เสนอมาได้เลยเช่นเคย ถูกใจอันไหนเดี๋ยวผมเอามาตั้งนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกล่วงหน้านะครับ โอเค ตรงนี้เราเริ่มดีนะ เพราะว่า เราเป็นไอ้นี่แล้ว Imperial แล้ว Imperial ก็ โอ้ยได้เยอะมากเลยนะครับ สุดยอดอะ สิ่งที่ผมจะทำใน part นี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกพืชโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ผมคิดออก 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวที่ 1 คือของตัวที่ 1 คือ Planter ครับ มาจาก Mine Factory Reloaded นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการปลูกผักได้ ปลูกพืชของเราได้นะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะใช้ตัวนี้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งน่าจะดีครับ ก็คือตัวที่ชื่อว่า Farming Station Farming Station นี่เป็นของ Ender IO ซึ่ง มันก็จะช่วยในการปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวให้ด้วยนะครับ มันน่าจะดีนะ แต่ทีนี้คืออุปกรณ์มันก็ไม่แน่ใจอะ ว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ อันนี้มันเพชรเรืองแสงนะครับ อันอื่นมันน่าจะง่ายแชสซีอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน pulsating น่าโอเค Ender Pearl กับ Iron นะครับ ใช้ 2 อัน เรามี Alloy Smelter แล้วสบายอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปทั้งคู่ให้มันเผานะ เราใส่เป็น All Smelting ก็ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเผาแร่หรือว่าผสมแบบนี้ เราทำได้ทั้งคู่นะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเสร็จแล้วจะได้อะไร 91 93 97 โอเค ได้มาแล้วนะครับ เป็น pulsating iron แต่ว่าที่มันต้องการมันไม่ได้ใช้ iron มันใช้เป็น nugget นะ เดี๋ยวเรารอพร้อมกันนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนให้เป็น nugget แล้วก็เอา nugget ไปใช้ craft ร่วมกับ diamond ไม่รู้มันเกินยุคไปหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็คิดว่า ความขี้เกียจมันมีอยู่จริงนะครับ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องตลก ความขี้เกียจไม่ใช่เรื่องตลก เดี๋ยวทำไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ ต่อไปคือไอ้พวกข้างบนมันง่าย เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ต้องใช้เครื่อง slice and splice เหรอ Slice and Splice มันจะทำได้ไหมเนี่ย หั่นหัวนะครับ สับหัวออกมาแล้วก็ splice ก็คือเติมของเข้าไปเหรอ ใช้หัวอะไรก็ได้ แล้วก็แชสซีเหมือนเดิม แล้วก็ soularium soularium เอ๊ะ soularium ทำยังไง soul sand กับ gold โอ้ ไม่ยากดิ ต้องใช้อีกใช่ไหมครับ ต้องใช้อีก 2 อัน ดังนั้นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 ต้องใช้ทั้งหมด 7 soularium เดี๋ยวจดไว้ก่อน 7 soularium ก็คือ soularium ธรรมดา 7 อันก็คือ soul sand 7 อัน แล้วก็ทอง 7 ก้อน จริงๆ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาไอตัว crafting เนี่ย ตัวเนี้ย crafting terminal เนี่ยไปตรงนู้นด้วย หรือไม่ก็เดี๋ยวทำ wireless นะครับ เดี๋ยวคิดก่อนเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราทำเท่าที่ได้ก่อนนะครับ ก็คือเอา soul sand เข้ากับ เฮ้ย มันกลายเป็นสูตรไหนแล้วเนี่ย นั่นได้ glass นะครับ ขอบคุณ มันต้องเปลี่ยนเป็นอัลลอยก่อน ก็คือ ในการหลอมโลหะนะครับ มันกลายเป็น soul sand แบบเอา sand ไปเผาแล้วก็ได้กระจกมาเงี้ย ตรงนี้เดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปทำอะไรอีก ต้องไปเอาหัวมาใช่ไหมเอาทำแชสซีก่อนก็ได้ ทำ2อันเนาะ เพราะว่าเผื่อ farming station ไว้ด้วยนะครับ มันต้องใช้เหมือนกันจำได้ ตัวแชสซีอะ แชสซีก็คือตัวโครงข้างในมันตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้รอบๆ ใช้ขวานใช้อะไรไม่เท่าไหร่ ใช้หัวอะไรก็ได้หรือเปล่า เราจำได้ว่ามี head drop เพียบเลยนะครับไม่ใช่สิ drop เพียบเลยนะ ไม่ใช่ drop เพียบนะครับ drop เพียบเลย แล้วมันหายไปไหนหมดอ้าวอยู่นี่ ได้ไหม หัวคนได้ไหมอะ angry เอ้ย acoustic เนี่ย ไม่ใช่ angry som ทำ shears กับ iron axe shears เราน่าจะมีเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรทำเพิ่มได้ เพราะเดี๋ยวเผื่อเราใช้เพิ่ม โอเค 2 อันนี้เรียบร้อย soularium มีแล้ว แชสซี อ๋อ แชสซีต้องใช้ไอ iron bars ด้วย ทำ2อัน ดังนั้นมันอาจจะต้อง อ๋อ ใช้ถูกแล้วนะครับ 2 อันพอดี โอ้ เยี่ยมเลย แล้วก็นั่นแหละครับ เหลือแค่หัวมัน เอ้า เราเอาหัวมาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ออกมาแล้ว ใช่ใช่ อยู่นี่ อันนี้มันยังไง ก็น่าจะได้นะครับ ก็น่าจะได้อ่ะถึงด้วยเหรอ เอ้ย ถึงด้วยโอ้ยดีจังเลย Slice and Splice เรียบร้อย ได้มาแล้ว Slice and Splice ใช้ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะต่อตรงแหล่งพลังงานตรงนี้แหละนะครับ เรายืมใช้นิดเดียวเอง ยืมใช้นิดเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะใช้ได้แล้วนะ Soularium เหลืออีกแค่ตรงนี้ เดี๋ยวผมเก็บบาร์นิดนึง โอเค ต่อไปเราจะใช้ slice เนี่ยในการทำอะไรแล้วนะ Farming Station ใช่ไหม ใช้ทำตัวนี้ C Logic Controller ต้องใช้ Zombie Head Zombie Head เราไม่เคยมีปะมันเอามาเป็น Logic Controller หรือว่าเป็นพวกแบบ เป็นตัว chipset เป็นตัว นั่นแหละนะครับ เกี่ยวกับพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ เป็น C Logic โอเค C ก็คือซอมบี้เนี่ยแหละ Z Z นะครับ Z โอเค เดี๋ยวไปหา Zombie Head ก่อน จะมีไหมหัวซอมบี้อ่ะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องหา อะไรก็ได้ที่มันมาตัดหัวได้นะครับ น่าจะมีดาบ Tinker ในการตัดหัวง่ายๆอยู่ แต่เดี๋ยวลองดูก่อน ตรงนี้มีเปล่า ถ้ามีก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก Zombie Head มีจริงๆด้วย โอ้ สบาย Zombie Head นะครับ โอเค ยืมไฟหน่อยนะ ยืมมันตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวต้องใส่ขวานกับ Shears ใช่ไหมครับ Iron Axe กับ Shears หั่นให้หน่อย หั่นให้หน่อย โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้เป็น Farming Station มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว โอเค ที่เหลือเก็บ งัดเลย เก็บไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราค่อยทำ ขอไว้ตรงนี้ไปก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ไว้ เตรียมใช้ เราได้ C Logic แล้ว เพชรเรืองแสงตรงนี้นะครับ เอาวางไว้แล้วก็ทำเลย โชะเอายัง เหลืออะไร จอบนะครับ เหลือจอบ หรือจอบ โอเค อันนี้ Electrical Steel อีก เออ ใช่ ลืม มันต้องใช้อะไร Iron Pulverized Coal แล้วก็ Silicon กี่อัน 4 อัน โอ้ ผมเหลืออันนี้ ลืมไป Pulverized Coal เราน่าจะมีแล้วนะครับ 4 อัน 1 2 3 4 Iron Silicon ไอ้ Pulverized Coal นะครับ แล้วก็ Silicon ใช่ป่ะ โอเค อีกนิดเดียว Electrical Steel มาแล้ว ทำตรงนี้ได้เลย Farming Station โพะอ้าว เหมือนจะไม่ได้นะ เหมือนจะต้องวางเองนะ ขาดชัดเอ้าก็ถูกแล้ว นี่ไง Farming Station มาแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยังไม่วางตรงนี้นะ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นฟาร์มแบบ manual manual ก็คือเดี๋ยวเราจะปลูกเองตรงนี้ อย่างเช่นว่าเราอยากจะได้เป็นพืชตัวนี้ เราจะมาปลูกเอง แต่ว่าเดี๋ยว Farming Station เนี่ยผมจะปลูกเพื่อที่จะให้มัน auto เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายตรงนี้ไปอีก ตรงนี้ไปอีกนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ตั้งเป็นฐานทัพสำหรับ Farming Station ไว้ เพราะว่า Farming เนี่ยมันสามารถขยาย สามารถอัปเกรดเพื่อขยายได้อีก ตรงนี้นะครับ อัปเกรดขยายได้อีก ก็เดี๋ยวเราน่าจะดีขึ้นแล้ว เพราะว่าเรามี Lily Pads of Fertility หรือว่าใบบัวที่ช่วยในการเจริญเติบโตข้างล่างนะครับ เราใส่ไว้เยอะขึ้นมากเลย มันก็น่าจะช่วยได้เยอะเนาะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูอีกทีนึง เพราะว่า ตรงนี้มันจะต้องมีการเตรียมการสร้าง มันอาจจะมี ไลฟ์ทดสอบอินเทอร์เน็ตอะไรแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูติดตามกันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวอาจจะมีแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเกิดมีนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว part นี้ผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะมา finish auto farm กันนะครับ ให้มันใช้การได้แบบ full option ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้แบบสบายขึ้นนะ มันน่าจะโตเร็วขึ้นนะ อันนี้เพิ่งเก็บไปเองใช่ปะมันโตอีกแล้วปะเกี่ยวไหมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรารดน้ำมันก็จะโตเร็วขึ้นอีกใช่ไหม ถ้าเรารดน้ำมันก็น่าจะโตเร็วขึ้นอีก เฮ้ยผมไม่แน่ใจถ้าเกิดอย่างนี้ เรารดน้ำมันจะมีเครื่องที่รดน้ำอัตโนมัติไหม autonomous มันจะมาช่วยรดให้เราได้ไหมเฮ้ยมันน่าลองเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเป็นการบ้านไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน มันน่าจะได้ดิผมว่ามันบดก็ทำมาแล้ว อันนี้มันรดแต่ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่ชื่ออาหารนะครับ เอาชื่อนี้ก่อน เอาชื่อฟาร์มเราก่อน รวมถึงไอตัวฟาร์มตัวนี้ด้วย แล้วก็จะเป็นฟาร์มอัตโนมัติด้วยนะครับ ผมจะใช้ชื่อเดียวกันไปเลย หรือถ้าเกิดใครมีไอเดีย create นะ แยก2ชื่อได้แล้วมันเจ๋งนะครับ ก็เสนอได้นะครับ แต่จริงๆ เอาชื่อเดียวก็น่าจะพอ ผมจะได้ตั้งแบบเป็นระบบนี้ไปเลยเนาะ โอเคครับ หวังว่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็ความเพลิดเพลินนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ผมกับหางน้อยๆขอลาไปก่อน สวัสดีครับ